สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของการนำเสนอโครงงานวิชาชีพของนักศึกษาแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษกันครับ
วุฒิพัฒน์เชื่อมั่นว่าท่านสุดยอดอยู่แล้วนะคะ
ใช้เป็น สื่อแม่เหลืองของเธอน่ะ มันทำให้มันก็สด แต่พอเธอเอา อ่า ไม่ balance
สำหรับคลิปนี้จะเป็นของกลุ่มไหนนั้นไปชมกันเลยครับ
อ่าเป็นรูปตึกเนี่ยเรา
อะไรนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการพัฒนาสื่อโมชั่นกราฟิกเรื่องใบกระท่อมค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญนะคะ จากการเปลี่ยนแปลงของกฎหมายในประเทศไทยนะคะ มีการปลดล็อกพืชใบกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษประเภทที่ ห้า ทางผู้จัดทำจึงอยากนำเสนอประโยชน์และโทษของใบกระท่อม ผ่านสื่อโมชั่นกราฟิก เพื่อให้ผู้ที่สนใจหรือกำลังศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับใบกระท่อม ได้ศึกษาได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
ในส่วนวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษา ขออภัยค่ะ เพื่อศึกษาเรื่องสื่อโมชั่นกราฟิกเรื่องใบกระท่อมค่ะ สอง ความพึงพอใจในเรื่องสื่อโมชั่นกราฟิกเรื่องใบกระท่อม ค่ะ
วันนี้เราจะพามารู้จักประโยชน์ของใบกระท่อม มีสรรพคุณทางยาอย่างไร กระท่อมเป็นไม้ยืนต้นที่นิยมเพาะปลูกในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีหลายสายพันธุ์ ในประเทศไทยพบมากในพื้นที่ป่าธรรมชาติของภาคใต้ เช่น จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ใบกระท่อมถูกใช้เป็นยาสมุนไพรในท้องถิ่นมายาวนาน แต่เดิมชาวบ้านนิยมเคี้ยวใบสดหรือนำไปตำน้ำพริก เพื่อช่วยให้รู้สึกมีเรี่ยวแรงเมื่อต้องออกไปทำไร่นา เนื่องจากพืชกระท่อมจะออกฤทธิ์คล้ายแอมเฟตามีน กระตุ้นประสาทให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองห้าสองสอง กระท่อมถูกจัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ ห้า ชนิดเดียวกันกับกัญชา ตามพรบยาเสพติดให้โทษ มาตรา เจ็ด ก่อนจะถูกปลดล็อกอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช สองห้าหกสี่ ใบกระท่อมถือเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านในการนำพืชมาใช้รักษาอาการต่างๆ ในสมัยที่คนส่วนใหญ่ยังไม่สามารถเข้าถึงการรักษาทางการแพทย์ได้ โดยในปัจจุบันมีการวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับประโยชน์ของพืชกระท่อมที่สามารถนำมาสกัดในทางสุขภาพได้ โดยมีสรรพคุณทางยาดังนี้ รักษาอาการท้องเสีย ท้องเฟ้อ บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามร่างกาย ใช้บดทำเป็นยาสมุนไพรสำหรับพอกรักษาแผล แก้อาการนอนไม่หลับ ช่วยระงับประสาท คลายวิตกกังวล ช่วยให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า รักษาระดับพลังงาน ทำงานได้นานยิ่งขึ้น โทษของใบกระท่อม และอาการข้างเคียงที่ส่งผลต่อสุขภาพ ใบกระท่อมออกฤทธิ์ทางยาที่ช่วยบรรเทาอาการต่างๆ ในเบื้องต้นให้แก่ร่างกายได้ แต่หากกินในปริมาณที่มากเกินไป รวมถึงกินติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นกัน ปัจจุบันมีข้อควรระวังในกลุ่มที่นำไปใช้ในทางที่ผิด เช่น นำไปต้มเพื่อผสมกับเครื่องดื่มชนิดอื่น ๆ โดยไม่ได้มุ่งใช้ประโยชน์ในทางสรรพคุณของยา สำหรับผู้ที่กินใบกระท่อมมากเกินไป จะมีอาการข้างเคียงดังต่อไปนี้ เบื่ออาหาร ท้องผูก คลื่นไส้ อาเจียน ประสาทหลอน หวาดระแวง หนาวสั่น นอนไม่หลับ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รู้ประโยชน์ของใบกระท่อม และโทษของใบกระท่อมแล้ว ขอให้ทุกคนใช้ใบกระท่อมให้ถูกวิธีและเหมาะสมกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เชิญกรรมการให้คอมเมนต์ค่ะ
ทีนี้ครูยังจำได้ว่าช่วงช่วงเริ่มต้นของของสื่อเนี่ยอยู่ๆเราก็จั่วเราขึ้นบอกว่าประโยชน์เลยเนาะจริงๆอย่าเพิ่งประโยชน์เลยอารัมพบทใบกระท่อมเสร็จปุ๊บมันจะมีประโยชน์อยู่ตรงประมาณกลางๆใช่ไหมคะเราเอาไปแทรกเอาไปเอาไปประโยชน์ตรงนั้นได้ไหมหมายถึงว่าการพัฒนาสื่อโมชั่นกราฟิกใบกระท่อมอ่าพอได้ใบกระท่อมตรงนี้เสร็จปุ๊บใบกระท่อมเป็นพืชจึ๊ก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 ใช่ไหมอยู่แล้วก็อยู่ๆเราขึ้นประโยชน์มาเลยเนี่ยมันมันเหมือนว่าความต้นมันรากเหง้าของมันน่ะเราอยากรู้เอาแค่คำว่าประโยชน์ตรงนี้น่ะ move on ไปอยู่ตรงกลางๆที่ว่าประโยชน์ใช้ทำอะไรมีอะไรบ้างเข้าใจครูไหมนี่เข้าใจเนาะ
เห็นด้วยกับคุณนภวรรณที่ว่าจู่ๆพวกเราโผล่มาเป็นประโยชน์เลยก็ intro มาสักหน่อยหนึ่งว่าเป็นใบกระท่อมคืออะไร ก็ทำคลิปเพิ่มในส่วนหน้าเอามาตรงนี้มาต่อเธออาจจะใช้เทคนิคว่าแล้วใบกระท่อมมีประโยชน์อะไรบ้างล่ะ ก็มันก็จะเชื่อมโยงเชื่อมโยงมายังช็อตต่อมาที่เราใส่เข้าไปได้เลย ก็ได้เลยนี่คือวิธีแก้นะครับโอเค ประมาณนี้ส่วนรายละเอียดของเรื่องของการทำ animate การเรียบเรียงเนื้อหาค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะดีมาก ชื่นชมเลือกใช้เฉดสีดีนะครับ ชัดเจน งานเข้าอยู่แล้ว <laughs> ประมาณนี้เกรดสี่อยู่แล้วแต่ต้องแก้ไขงานให้หน่อย โอเค
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโครงงานวิชาชีพของนักศึกษาแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษของเรา หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับนักศึกษาแผนกของเราด้วยนะครับ